สุขให้กับแฟนๆสำหรับค่ำคืนนี้ กับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์เสียงปรบมือพร้อมกำลังใจมอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
มาแล้วครับลูกสาวพ่อใหญ่โจมาแล้ว ตัวจริงเสียงจริงครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เสียงคนสิถือเลขเนี่ย ผู้ลังคนบริมาฟังแล้วมาขอเลขกันมี่ ตั้งใจเอาดีๆเด้ออุ๋งอิ๋งอีหลาลูก
โอ้ยพ่อ
มื้อเศร้านี่โตได้พ่อบอกเพิ่น
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวที
อยู่ใสอยู่ใสอยู่ใส
น้องทางแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส ขอเสียงคนอีสานดังๆนะคะ
เสียงอีลาเมื่อนี้เป็นวัดนะครับขึ้นจมูกนิดนึง เงาคือเก่าครับ แดนเซอร์กรี๊ดหน่อย
สะสมสายตาจะแข้งขาลาลอยหอดไปเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละเนาะบ่เคยนั่งท่าแล้วคืนผ่านมาให้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เห็นกระซับกระเซ็นใจเป็นวีวอดวีวอดหัวใจออกคอนคือถือก้อนที่ผ่านไปลอยสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาป้อนวันนี้นอน้องวันไหลลอยคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ มอนพี่น้องบ่
มวนแล้วมวนแล้ว
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลงเมิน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 ดาวสบายจะเดินผ่านไปทิ้งไปบ่สิ่งใจสองมาวาสนาเฮาน้องน้องทำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เจ๊ก็พอสำนีนะก็พอสำนีก็ได้ลงมา แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยห้ามคอยบ่คือเขาละอายจังมากอายจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าติดเอาตอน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 นำเขา เอียงมาเลยจ้ เศร้าลำคืนหัวบาดแต่ลืมที่นานทางมารออยู่ที่สู่แหวันบ่ลใจคือมันหอน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องก็ละลอคอยอายุเกินบ่ลงแต่ใจให้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็มาวังไล่เด้อลาลืมอายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตปานนกว่าหังบ่ได้ลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกันสิทาแต่เป็นหมาน้องกันสิทนเพียงเป็นคนน้องบ่มีอายมาเด้อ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 บอกอายมาฟังน้องเล่นหมอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยสวยๆก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคง แสงตะเวนจ้าค่ะม่วนกันต่อในรอบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ผลงานเพลงนี้เป็นวาสนากับพ่อโจอยู่หลังห้าน หยิบยื่นผลงานเพลงนี้ครับ แสงตะเวนจ้า ผลงานเพลงนะครับศาสตร์ประวัติศาสตร์ครับ
อาทิตย์ขึ้นบ่อนใดในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงเนวาสาวพบเจียมมื่อนี้คนรักนา ยืนเพิ่งพาบ่ทันแหงหน้าลอยมีไหมจอยบ่สมรอของข้าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิหาเครื่องภาพเขียนสีบ่งมหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อตา
แดนเซอร์กรี๊ด
ยืนไว้ข้าผู้ผิวหิวผาใส่ขึ้นยำเด่นเด่นแนวปวดเอามันเศร้าอยู่ใจนัดลงไว้มีไม่ควงแขนเพื่อนว่าแฟนกันจะเลิงลาคนมาไทย หากบางที่เราผสมทองหาแข็ง ตาวันแดงโหราวันมาไอมาแต้มสดใสบอกไกลงามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้มาคายถ่ายรูปก็เป็นภาพใจก็มันแน่นคือสีแต้มผาเห็นไหมมาหน้าง่ายแต่น้อใจภาพไปหมดความหมายคือมองแสงความว่าอ่อนแรงพัดลาลอยหางใจ ภาพเขียนสีสาพันปีบ่เลือนหายแต่ใจของบ่ทันโดนกับเปลี่ยนไปเบิ่งผิวของกันแล้วไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวพี่กรอ ลมหนาวตับหัวใจตึงลมหนาวตับหัวใจตั้งรังความคิดถึงกระดึงอายบ่อยู่ถึงผู้มันตัวเจ้าเจ้าหน้าหัวอ่อนตึงใจกันที่คนกอดกันให้โลกคนรู้ถึงยังผู้เจ้าปีมาเจ้าและใจดำช่างดำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย
จัดไปเว